ภาพบรรยากาศตอนตี 5 ครึ่งนะคะ ตี 5 38 นาที มื้อนี้ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกแล้ว มื้อวานตอนเย็นมีรุ้งกินน้ำนะคะ ก็มีความเชื่อว่าถ้ารุ้งกินน้ำแล้วก็ คือกินหมดแล้วฝนก็สิบ่ตกเนาะ นี่เป็นภาพบรรยากาศยามมื้อเช้านะคะ เป็นแบบนี้เลย แสงสีทองกำลังขึ้น สวยงาม ขออภัยกล้องบ่นิ่งปานใดนะคะ มือสั่น นี่นะคะ เป็นหมู่บ้าน บรรยากาศตอนเช้ามืด นี่ท้องฟ้า เก็บมาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคนนะคะ